สวัสดีครับบ่นไปเรื่อย EP นี้เราจะมาชวนคุยเรื่องของกลต.สั่งปรับเงิน bitkub โอ้โห15 ล้านบาทเลยว่าเฮ้ยที่มาที่ไปเป็นยังไงคือวันศุกร์เนี่ยมันเป็นหัวข้อข่าวใหญ่มากแบบอยู่ดีก็ผมมาปึ้งเลยว่าแบบกลต.เนี่ยสั่งปรับ bitkub เนาะ เป็นจำนวนเงิน15ล้านบาทไอ้15ล้านเนี่ยก็คือรวมถึงสั่งปรับบอร์ดที่มีหน้าที่ในการแบบ listing เหรียญคับเข้ามาบนกระดานด้วยแล้วยังไงมันดูฟังเข้าใจยากจังเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาเข้าใจง่ายๆกันก็ ถ้าตามหัวข้อข่าวครับเขาจะบอกว่า สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เราขอเรียกว่ากลต.ละกันกลต.เนี่ย บอก ให้มีการแบบสั่งปรับบริษัท Bitkub ออนไลน์หรือ BO เนาะกลต.สั่งปรับ BO เป็นจำนวนเงิน15ล้านเขาบอกว่าพบว่าที่สั่งปรับเนี่ยคือบริษัท Bitkub ออนไลน์เนี่ยได้ทำการจดทะเบียนเหรียญ kubcoin เข้ามาในศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลของบริษัทตัวเองหรือเอาง่ายๆคือบริษัท Bitkub อะครับเลือกเหรียญ kubcoin เนี่ยเข้ามาเทรดบนแอปหรือเทรดบนกระดานของตัวเองเนี่ย โดย การกระทำอันนี้มันผิดกฎที่กลต.เขาตั้งไว้แล้วกลต.เขาก็ให้เหตุผลต่อว่าการที่บริษัท Bitkub เนี่ยเลือกเหรียญ kubcoin เข้ามาให้สามารถเทรดบนกระดานของตัวเองได้เนี่ย อาจจะมีปัญหาเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนเนาะหรือเขาเรียกว่า conflict of interest ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอะ ซึ่งมันก็มีหลากหลายความหมายมาก โอเคแล้วมันผิดยังไงทำไมมันถึงผิดเหรอทำไมกลต.เขาถึงคิดว่ามันผิด ในแง่ของแบบ ทั้งแบบความไม่โปร่งใสแล้วก็ความถึงแบบผลประโยชน์ทับซ้อนด้วยเนาะเอาอย่างนี้ก่อนครับเราจะ พูดง่ายๆอย่างนี้ก่อนคือบริษัท Bitkub อะครับ เขาจะมีกระดานของตัวเองใช่ปะ โดยปกติแล้วเนี่ยการเลือกเหรียญมาที่จะมาเทรดบนกระดานของตัวเองหรือมาเทรดบนแอปของตัวเองอย่างเงี้ยมันต้องเป็นเหรียญที่ จะต้องมีเรียกว่ามีกำหนดมีหลักเกณฑ์อะว่าเฮ้ย เราอ่ะจะไม่เอาเหรียญที่เรามีความเกี่ยวข้องเข้ามาในการเทรดนะอย่างกับในเคสเนี่ยครับ แล้วเหรียญ kubcoin มันเกี่ยวยังไงคือแน่นอน ถ้าเกิดว่าเราอ่ะไปดูว่าในประเด็นที่เขาบอกว่าเป็น conflict of interest ใช่ปะหรือเรียกว่า COI ภาษาอังกฤษอะหรือแบบผลประโยชน์ทับซ้อนอะ มัน conflict ยังไงเอาอย่างนี้ครับ มัน conflict ในแง่ที่ว่าเหรียญ kubcoin ครับมันเป็นโทเค็นเนาะซึ่งแบบรันอยู่บน Bitkub Chain ซึ่งไอ้ Bitkub Chain เนี่ยหรือ Blockchain ของ Bitkub เนี่ยมันถูกพัฒนาหรือ develop เนี่ยโดยบริษัท Bit ฟังดีนะชื่อบริษัท Bitkub Blockchain Technology เป็นผู้พัฒนาเหรียญเป็นผู้พัฒนาแบบ Bitkub Chain น่ะหรือมีชื่อย่อว่า BBT แล้วไอ้บริษัท BBT เนี่ยนะ ดันไปมีผู้ถือหุ้นคนเดียวกับบริษัท Bitkub ออนไลน์ไง มันก็เลยเหมือนกับว่ามองดูว่า ดูเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนกันแบบทางอ้อมอ่ะเพราะว่า ใครจะไม่เลือกเหรียญตัวเองอ่ะขึ้นมาเทรดบนกระดานล่ะ แล้วการที่บริษัท BBT อ่ะครับมีเจ้าของคนเดียวกับ bitkub อ่ะหรือ BO อ่ะ มันก็หมายความว่าเขาอาจจะต้องแบบ มีส่วนได้เสียกับตรงนี้อยู่แล้วไง ถ้าเกิดว่าเราไปดูใน white paper ครับ white paper เนาะที่แบบมันมีการแบบ พูดถึงว่าปริมาณเหรียญน่ะ มันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญของตัว kubcoin เองครับว่าแบบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูครับเหรียญ kubcoin เนี่ยมันมีจำนวน 1,000 ล้านเหรียญนะ แต่ว่าบริษัทเนี่ย Bitkub เนี่ยถืออยู่ประมาณ 84% ตาม white paper แต่เขาบอกลองมาคิดง่ายๆครับว่าแบบว่า ถ้าเกิดว่ามีเหรียญหมุนเวียนอยู่ในตลาดเนี่ยสักแบบครึ่งนึงเนี่ย ประมาณสัก เท่าไหร่ดีอะ สักประมาณ500ล้านเหรียญอย่างเงี้ย แต่ว่าบริษัท Bitkub เนี่ยก็จะมีอยู่420ล้านเหรียญเนาะแล้วถ้าเกิดว่าแบบเปิดให้มีการเทรดขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วราคาเหรียญมันพุ่งขึ้นไปอ่ะแล้วบริษัทเลือกที่จะขายไปอย่างเงี้ยเขาก็จะได้เงินตรงนี้เพราะว่าเขามีเหรียญในราคาต้นทุนอยู่ก่อนแล้วไง เอาง่ายๆคือเหมือนกับว่า เราฮั้วกันน่ะเราฮั้วกันเพื่อปั่นราคาขึ้นไปมันคือประมาณนี้ที่กลต.เขามองว่ามันอาจจะผิดนะ พอด้วยความที่ origin น่ะของทั้งบริษัท Bitkub Online กับ Bitkub Blockchain น่ะที่ทำเหรียญคับอ่ะมันคือผู้ถือหุ้นคนเดียวกันไง แต่ว่าตรงเนี้ยเราอ่ะก็ยังมองอีกมุมนึงนะว่า ผลกระทบตรงเนี้ยมันจะส่งไปถึงตอนที่ว่า เราจะต้องแบบถอดเหรียญคับอ่ะออกจาก listing ออกจากแบบการเทรดในกระดานหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีการถอดออกมาอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหาต่อมาตรงที่เหมือนกับว่าปกติแล้วครับการจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมบนบล็อกเชนเนี่ยเราจะต้องในเคสเนี้ยมันคือบล็อกเชนของ Bitkub อะเนาะเราก็ต้องจ่ายด้วยเหรียญคับไงแล้วถ้าเกิดว่ามีการถอดไอ้ตัวเนี้ยออกไปอะเราจะจ่ายยังไงหรอ มันก็น่าคิดเหมือนกัน ซึ่งในเคสเนี้ยมันก็อาจจะมองในมุมนึงว่าเหมือนกับว่าบริษัทมีการแบบเสกเงินมาขายได้ด้วยอะในเคสที่แบบว่า บริษัทถือเรียกว่าไงถือหุ้นอยู่ในบริษัทที่เรียกว่า มีส่วนได้เสียกับตัวเองอะ แต่ว่าถ้าในมุมมองของเราตอนนี้เรารู้สึกว่าการปรับแค่แบบ15ล้านปะมันดูเป็นตัวเลขที่น้อยต่อให้ปรับ51ล้านแล้วก็ยังดูเป็นตัวเลขที่น้อยอ่ะเพราะถ้าเกิดเราลองคิดดูนะว่า บริษัท Bitkub อ่ะเขามีเหรียญที่เป็นต้นทุนอ่ะสมมติว่าแบบ30บาทอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงนึงราคามันเคยขึ้นไป สักประมาณ500ปะเขาจะได้กำไรประมาณเกือบ20เท่าอ่ะแล้วเขามีกี่เหรียญนะ เหมือนกับฟีลแบบว่าถ้าเราแบบขายของได้กำไรหลายหมื่น หลายหมื่นหลายแสนอย่างเงี้ยแต่แบบเราแค่แบบ10-20บาทอย่างเงี้ยเราก็คงไม่กระทบกระเทือนอยู่ดีอ่ะ ฉะนั้นเราก็แบบในเคสนี้เราก็เลยมองว่ามันก็แปลกๆอย่างนี้นะพอมาฟังอย่างนี้ใช่ปะล่ะจนแบบล่าสุดเนี่ยณวันที่เราอ่านตรงเนี้ยคือ Bitkub ก็ได้มีการออกมาแถลงนะว่า เฮ้ย เขาอะมีการแบบเลือกเหรียญขึ้นมาที่จะแบบมา listing อะหรือแบบมาเทรดบนกระดานนะเป็นไปตาม listing rule หมดนะ ซึ่งไอ้ listing rule เนี่ยคือหรือข้อบัญญัติหรือกฎที่ใช้ในการแบบเลือกเหรียญขึ้นมาเทรดบนกระดานอย่างเงี้ยก็ได้รับความเห็นชอบจากกลต.เองไม่ใช่หรอแล้วเหรียญคับก็อยู่ในเกณฑ์นั้นเข้าเกณฑ์ทุกข้อเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยบริษัท Bitkub ออนไลน์ขอชี้แจงเพิ่มเติมว่า listing rule เนี่ยมีการคำนึงถึงผลประโยชน์ของนักลงทุนและความเสี่ยงของเหรียญเป็นสำคัญมีการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารให้นักลงทุนและประชาชนได้ศึกษาทำความเข้าใจรวมทั้งติดตามความคืบหน้าการพัฒนาโครงการที่เกี่ยวข้องเป็นประจำและมีการชี้แจงให้ผู้ลงทุนทราบอย่างสม่ำเสมอ ตลอดจนมีการหารือกับส่วนงานที่เกี่ยวข้อง กับเรื่อง White Paper การขอ Profile Listing ID จากกลต.ก็คือเหมือนกับว่า Bitkub เขาพยายามจะบอกว่าเขาก็ทำเกณฑ์เขาก็ทำตามที่ เกณฑ์ของกลต.บอกมาตลอดนะแล้วทำไมแบบถึงมาปรับเขาล่ะ พอไปอ่านประกาศครับตรงนี้น่าจะอยู่หน้าเว็บนะคืออ่านได้ครับก็ประมาณนั้นก็เหมือนกับที่เราสรุปให้ฟังก็คือเหมือนกับว่าเขาก็มีการทำตามกฎทุกอย่างมาตลอดเลยแต่ทำไมเขาถึงถูกปรับเขาก็ไม่โอเคกับตรงนี้ ก็มันก็น่าคิดนะว่าแบบ สรุปแล้วคือเรื่องนี้ใครเป็นคนผิดกันแน่หรืออาจจะเป็นแค่แบบ การทุบเหรียญเล่นหรือเปล่าเงี้ยเพราะว่าหลายคนรู้อยู่แล้วว่าราคาเหรียญคับครับลงมาจาก500ตอนนี้เลยอยู่ประมาณ100กว่าบาทเนาะ มันก็ถือว่าเป็นการแบบมูลค่าหายไปอย่างน้อยก็ 50-60% แล้ว คือจริงๆแล้วครับในเคสเนี้ยถ้าในความเห็นเรานะเราว่ามันต้องรอฟังสักพักนึงอะในแง่ของ conflict of interest นะครับเราอันเนี้ยเราพอแบบ รู้สึกเห็นด้วยระดับหนึ่งว่าเฮ้ยก็ในเมื่อแบบ บริษัททั้งสองบริษัทเนี้ยบริษัทที่ทำเหรียญ คับคอยขึ้นมากับบริษัทที่เป็นเจ้าของกระดานเทรดอะเจ้าของแอปเทรดอะดันเป็นคนเดียวกันไง แล้วพอมาคิดในอีกมุมนึงอ้าวแล้ว Binance เขาไม่ผิดหรอ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามองว่าแบบ Bitkub ทำอย่างเงี้ยโดนปรับแต่ Binance เขาก็ทำอย่างนี้เหมือนกันไม่ใช่หรอหรือมันมีความแตกต่างกันยังไงอะ อันเนี้ยเราว่าน่าคิดละต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเฮ้ยเหรียญ Binance น่ะเหรียญ BNB อ่ะ มันแบบ มันมีส่วนได้เสียอะไรกับตัวแอป Binance หรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยหลักแล้วครับแล้วก็จะมีหลักการเดียวกันก็คือเหมือนกับว่า Binance เขาจะมีเหรียญ BNB เนาะใช้ในการเป็นการจ่ายค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมบนบล็อกเชน ประมาณเนี้ยแต่เอาจริงๆเคสเนี้ยเราอ่ะแอบรู้สึกว่าไม่ค่อยเชียร์ใครเท่าไหร่เพราะเราก็คิดว่าที่ผ่านมากลต.ก็มีปัญหากับการเลือกปฏิบัติในระดับหนึ่งอยู่แล้ว ใครที่แบบเล่นหุ้นมาก่อนอย่างกับเราเป็นแบบสายแบบเทรดหุ้นมาก่อนนะเราก็จะรู้สึกว่าที่ผ่านมากลต.มีปัญหาในเรื่องของความแบบโปร่งใส โอ้โหหนักมากเลยการปรับคนนั้นปรับคนนี้เหมือน feel แบบว่ามันเคยเกิดขึ้นหลายเคสนะครับที่ เหมือนกับหลายนานเรียกไงเทรดเดอร์รายย่อยอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยปรับแค่นี้เองเหรอ ปรับแค่นี้เองเหรอแล้วแบบเหมือน feel แบบว่ามันมีคน ใช้เรียกว่าไงเนี่ย Money Engineering อ่ะวิศวกรรมทางการเงินในการที่จะแบบขยับราคาหุ้นไปได้กำไรแบบ หลายแสนล้านอ่ะแต่คุณไปปรับเขาแบบ10กว่าล้านอย่างเงี้ยเขาจะกระทบกระเทือนอะไรอ่ะแล้วคือกว่าคุณจะออกมา take action อย่างเงี้ยมันก็ใช้เวลาไปสักพักหนึ่งแล้ว นั่นแหละเดี๋ยวมันจะลามไปไกลเนาะก็นี่แหละครับประมาณนี้ครับเรื่องของ Bitkub กับกลต.เนาะเราก็พยายามจะชี้ให้เห็นแล้วว่ามันมีที่มาที่ไปแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันแปลกๆยังไงก็ อยากจะให้แบบทุกคนแบบคอยติดตามข่าวสารอย่างเรียกว่าไงเดียอย่างใช้ วิจารณญาณเนาะมีสติดีกว่าไม่อยากจะให้แบบเอียงไปทางนั้นสุดหรือเอียงไปทางนี้สุดอะไรอย่างเงี้ยก็เรามองกันตามหลักกันตามเนื้อผ้าเนาะก็วันนี้บ่นไปเรื่อย EP นี้แม่งมีสาระชิบหายสวัสดีครับ